บทก่อนอวยพรท่านผู้ฟังขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านผู้ฟังรายการบ่ได้ขาดบ่ได้ประมาทคุณเจ้ายกขึ้นไว้ดอกใส่หัวขอให้หงทำบันเพ่นไว้อายุไขแม่นไว้เพิ่มกำลังเสริมให้แข็งแกร่งเจริญส้นสมตั้งแต่งบุญผลบุญแปลงก่อไว้ให้ค่อยคำอยู่สลานวันณะผิวสะอาดอ่านหูพันคองโลกภัยหายอันตรายยามาห้านอันธพาลยามาไก่สุขเทิงกายเทิงใจล้วนด้วยเหตุควรบุญเคยก่อพละมีกำลังต่อย่อกายสมคมคาปั่นวันมือถือแต่ดีสมบัติกายในโลกนี้สมใจที่ปรารถนามีปัญญาหาทรัพย์ในสมบัติใจกะล่วยล้นสาธุชนคนดีเอิ่นสรรเสริญนักปราชญ์กล่าวยศศักดิ์สมจิตใจขาวเข้าทางใดคนหักย่องข้องเอิ่นให้อยู่นำกตัญญูให้ซอยคำนำเกียรติให้สูงศักดิ์ยศประจักษ์สลักน้ำสมคาธรรมบำเพ็ญพลให้สูงชนชีวิตเนื่องหุงเฮืองขึ้นบ่ถอยลาสำเร็จสิ่งปรารถนาขอพระพรไตรรัตน์สนให้ส้นขึ้นสู่เจริญสุคนเด้อผู้ฟังเอ้ย